ลูกชิ้นอันนี้ก็ซื้อที่อื่นนะครับไม่ได้สั่งร้านนี้นะ <coughs> ก็เป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นเนื้อ แน่นครับลูกเล็กครับ ไม้ละสิบบาท มีสี่ลูก เนื้อแท้ๆอร่อยครับ เวลาผมไม่พอใจใครว่าตาผมจะเปลี่ยนนะ แม่งกวนตีนนะ จอดแม่งไม่รู้จัก เขาเรียกว่ามารยาทสังคม จอดแล้วไม่ปิดไฟ ไฟหน้ารถเปิด ไฟสูงใส่หน้าผม แล้วรถมันจอดตรงนี้ ผมไม่พอใจอะตรงตรง คนตีนนะ ถ้าเป็นแถวบ้านผมมันลุกไปเตะแล้วเนี่ย แม่งทะเบียนลาวด้วย มันคิดว่าเป็นใครวะ